สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับเพื่อนๆชาวราศีพฤษภ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่กดติดตามช่อง Saruta Payakorn และขอบคุณนะคะทุกๆคอมเมนต์ทำให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงชะตานะคะในครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายน โดยคำทำนายนี้นะคะจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ ซึ่งการทำนายดวงครั้งนี้เป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีพฤษภเท่านั้น การดูดวงในครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวราศีพฤษภ จะขอเน้นเฉพาะดาวดวงใหญ่ๆนะคะ ที่จะมีการเคลื่อนย้ายราศีนั่นก็คือ ดาวเสาร์ ดาวพระราหู และดาวพฤหัส ส่วนการเคลื่อนย้ายดาวดวงเล็กๆ จะทำคลิปเป็นรายเดือนไว้ให้ทุกเดือนกันอยู่แล้ว ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภในครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะขอพูดถึงดาวดวงใหญ่ๆนะคะ สามดวงที่กำลังจะเคลื่อนย้าย นั่นก็คือดาวพระราหู ดาวพฤหัส และดาวเสาร์ เริ่มต้นจากในวันที่ ห้า พฤษภาคมนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ดาวพระราหูนะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีพฤษภ ก็กำลังจะย้ายเข้าสู่ราศีกุม ย้ายกลับเข้าบ้านตัวเองนะคะ มีมาตรฐานทางดวงดาวเป็นเกษตราธิบดี และก็มั่นคงที่สุดในรอบ สิบแปด ปี แต่ก่อนที่ดวงดาวจะย้ายราศีนะคะ ก่อนเดือนพฤษภาคม ชีวิตมันอาจจะมีเรื่องของความติดขัดอยู่บ้าง โดยเฉพาะในเรื่องของการงาน ดาวพฤหัสนะคะ ในช่วงต้นปีก็จะยังโคจรผิดปกติ ก็เลยอาจจะทำให้ความสำเร็จความสมหวังเกี่ยวกับการงานธุรกิจของชาวราศีพฤษภอาจจะยังไม่ค่อยราบรื่น บางคนก็จะเป็นจังหวะที่คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงในงานที่ทำก็ได้ โดยเฉพาะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ มีนาคม เมษายน อาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้ชาวราศีพฤษภคุณอาจจะต้องทบทวนตัวเองมากขึ้น เนื่องมาจากดาวพฤหัสดาวประจำตัวของคุณจะโคจรถอยหลังนะคะ ร่วมกับดาวพระราหู คนที่อยากจะไปทำธุรกิจนะคะ เป็นของตัวเองแต่ก็ยังมีความลังเล อย่างไรก็ตามนะคะ ชาวราศีพฤษภ การตัดสินใจที่เกิดขึ้นกับคุณในช่วง สามถึงสี่ เดือนนี้นะคะ มันก็จะส่งผลดีกับตัวของคุณเองในอนาคต เนื่องจากพอเข้าสู่เดือนพฤษภาคมนะคะ ดาวพระราหู ดาวเจ้าเรือนการงานจะกลับโคจรเข้าสู่ราศีกุมนะคะ และจะมีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี ก็แปลว่าพอเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป สิ่งใดก็ตามที่คุณลงมือทำไปนะคะ สิ่งที่คุณกล้าเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้นะคะ ก็จะนำพาความมั่นคงมาสู่ชีวิต เรียกได้ว่าธุรกิจการงานจะได้ขยับขยายมากขึ้น คนที่คิดอยากจะหางานย้ายงานเปลี่ยนงานก็จะได้งานที่มั่นคงกว่าเดิม ส่วนคนค้าขายคนทำธุรกิจก็จะมีจุดเปลี่ยนแปลงบางอย่างเข้ามา คุณจะมองเห็นช่องทางในการทำธุรกิจ และจะทำให้คุณมีรายได้มีผลตอบแทนมากขึ้น เมื่อดาวการงานของชาวราศีพฤษภนะคะ หลังเดือนพฤษภาคมไปแล้ว จะมีจุดที่มีความมั่นคงมากขึ้น และดาวดวงใหญ่นะคะ อีกดวงที่จะเคลื่อนย้ายราศีนั่นก็คือดาวพฤหัส ในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพฤหัสดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ และก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะดาวแห่งโชคลาภของชาวราศีพฤษภด้วย ดาวพฤหัสนะคะ จะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนนะคะ ในภพกดุมภะ จะเป็นตำแหน่งนะคะในการหารายได้ นั่นก็แปลว่าเมื่อเข้าสู่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป สิ่งที่จะโดดเด่นนะคะ หลังจากที่ดาวพฤหัสได้ย้ายราศี ก็จะเป็นในเรื่องของเงินทองผลประโยชน์ การทำมาหารายได้ ดาวพฤหัสเป็นดาวบุญดวงใหญ่นะคะ เมื่อดวงดาวได้ย้ายราศีก็ย่อมจะส่งผลนะคะกับชาวราศีพฤษภ ทำให้คุณจะมีความโดดเด่นดวงดี คุณจะมีช่องทางในการสร้างเงินสร้างรายได้ บางครั้งนะคะก็อาจจะหมายถึงการที่คุณจะมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือ ให้การสนับสนุนให้ทรัพย์กับคุณก็ได้ บางคนเขาอาจจะได้เงินมรดกจะได้ทรัพย์สินจากครอบครัว หรือมักจะมีโชคดีมีลาภลอยเข้ามาอยู่เสมอ และเมื่อดาวพฤหัสโคจรเป็นสองแก่ลัคนา ก็จะเป็นศูนย์พาหะนำทางชีวิต ส่งผลให้เจ้าชะตาจะมีความคิดในเรื่องของการหาเงินหาทอง หาความมั่นคงให้กับตัวเอง และยังโคจรสัมพันธ์กับดาวพระราหูนะคะ ที่ในเดือนพฤษภาคมนี้จะโคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพการงานด้วย ก็แปลได้ว่ายิ่งทำก็ยิ่งได้ ยิ่งขยันก็ยิ่งรวย งานจะสร้างเงินสร้างรายได้นะคะ ให้กับคุณ จนมีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ จะมีเงินใช้จ่ายได้มากขึ้น ดังนั้นนะคะ ในช่วงก่อนที่ดวงดาวจะย้ายราศี ก็ตั้งแต่เดือนมกราคมไปจนถึงวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ก็ขอให้คุณวางแผนกันให้ดีว่า คิดอยากจะทำอะไร อยากจะทำอาชีพไหน ก็จงมุ่งมั่นทำมันให้เต็มที่ เพราะว่าความสำเร็จกำลังจะรอคุณอยู่ข้างหน้าอย่างแน่นอน และดาวใหญ่ดวงสุดท้ายนะคะ ที่จะย้ายราศีในครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นก็คือดาวเสาร์ ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะคะ กำลังจะย้ายเข้าสู่ราศีมีน ในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนะคะ ในภพราภะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะเป็นปีที่ดาวดวงใหญ่จะโคจรอยู่ในลักษณะที่สัมพันธ์กันและสำหรับในช่วงที่ดาวเสาร์ย้ายเข้าสู่ราศีมีนนั้น จะเป็นจังหวะเวลาที่ชาวราศีพฤษภ คุณจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการตัดสินใจ ดาวเสาร์เป็นดวงดาวที่มีความละเอียด เป็นดาวที่เคลื่อนตัวได้ค่อนข้างช้าเมื่อเทียบกับดาวดวงอื่นๆ แต่พอถึงเดือนพฤษภาคมนะคะ ซึ่งก็จะเป็นช่วงที่ชาวราศีพฤษภกำลังจะตัดสินใจในเรื่องของการประกอบอาชีพ ในเรื่องของการงาน ดาวเสาร์ก็จะเดินได้ไวและก็จะเดินข้ามไปอยู่ในราศีมีน จึงเหมือนกับว่าดาวเสาร์กำลังจะเข้ามาช่วยให้ชาวราศีพฤษภคุณไม่ต้องคิดมากคิดเยอะอีกแล้ว คุณจะต้องรีบตัดสินใจเพราะว่าโอกาสดีมารอคุณแล้ว ใครที่คิดอยากจะทำธุรกิจหรือคิดอยากจะเปลี่ยนแนวทางในการทำงาน ช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ ต่อเนื่องไปจนถึงเดือนสิงหาคมของปีนี้ จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะสำหรับคุณ และเมื่อดาวเสาร์โคจรอยู่ในภพราภะก็แปลว่า เจ้าชะตาคุณจะมีชื่อเสียงโด่งดัง และก็จะเป็นที่รู้จักมากขึ้น หรือคุณก็จะเป็นที่ยอมรับในสายงานที่ทำหรือว่าใครที่คิดอยากจะไปทำงานไปเรียนต่อต่างประเทศ ช่วงเวลาที่ดาวเสาร์โคจรอยู่ในราศีมีนก็จะเป็นโอกาสที่ดีที่เหมาะสมสำหรับคุณนะคะ และก็ด้วยการโคจรที่สัมพันธ์ต่อเนื่องกันของดาวตีเทพทั้งสามดวง นั่นก็คือดาวพระราหู ดาวพฤหัสและดาวเสาร์ สิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่ผลักดันให้ชะตาชีวิตของชาวราศีพฤษภในครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตนะคะ ที่จะมีความลงตัว การทำงานการทำธุรกิจหรือว่าอะไรก็ตามที่คุณทุ่มเททำอยู่นั้น ก็จะช่วยยกระดับให้คุณจะได้เดินไปสู่ความมั่งคั่ง ความมั่นคงในชีวิตนะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงชะตาในครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวราศีพฤษภ ฝากติดตามดวงรายเดือนในทุกๆเดือนกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังและฝากกดติดตามช่องให้ด้วยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป หากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์จะกด Super Thanks ให้ก็จะยินดีเป็นอย่างยิ่ง